ูกัรปัดมันเจา้าเป็นอันแลงความตลามันเจา้าเป็นเอ็นแหงเนื้อเข้าตั้งไปเนื้อพวะเนื้อสกักข้าวความตลามันเจา้าเป็นเอ็นแหงลูกกัะปัดมันเจ้าเป็นอันแลงเนื้อพวกเนื้อศักข้าตั้งเขาไปอยู่ มาสฆงค่าเป็น้องผู้ชมยินเสียงใต้ทีนับย่ำกุจกุปาย่ำหลีกตั้งสายลมอีกปารังขาวลงแรงเบิงไหลมาหบุทบ,หบทุกผมยาพี่น้องกาก่ดแทงวันหนึ่งค่ะนวันเหมือนในย,ย้อนหาตั้งหักแมตตาตั้งนิมสาตังส o o เสิ o มมนเปลี่ยนดีลูกตีเทาละพระเป็นเจ้ามาแต่อยู่นะั้นจุดตาอาศาของขากว่าห้งางผาหางมันสิกกรรมขันอ๋อเมื่อขาลัดถึงลองตั้งขาม ปฏิสจมังกรโจมนำในคะนะันนะน่าดงวงแก่กลางโกนกุเจ้าคือกัอีกว่าดังชื่อจัดเจ้าคือตายเอาขนเะนี่ยป้าจ๋าแท้ๆครับลุงแรงเปิ้ลตั้งอันภาษาคริยานเขาลั่มนำในอะ่ะมันเป็นตั้งอันสุดปวดล่างอุระเป็ดของเขาห้าลั่หางโอมหาพระเป็นเจ้าเน้นนำห้าหนคะครับหวางกำกออาจจะเป็นกว่ามันหลัดคิดหลัดปลายห้าหลัดเปย่ยงหลัดเปียกกว่าก็มีค่ะเนาะ โอ้ยกับอว่าใครมีดังป่องแจงแรงใจได้แต่พวกไหนแต่ก็ตั้งอันขามปฏิจจมังลาโจมน้ำนั่นนะมันมีติดป่องว่าเขาขาดตายโฮมรวยกันจอมโจยิสุคริตและขามตั้งอันพังโฮมรวยกันจอมจจยสุคริตและเมือ่อโจยสุลูกกระดังตายขึ้นดิบมาในวันที่สามนั่นนะเขาขาดทั้งหลายก็มีปุ่นมีส่วนในตั้งอันลูกกระดังตาตขึ้นดิบมาในกาออมมีติดปองอยู่สามิ้ลคะ่ะหนึ่ง ตายโฮมลอยย้อมโจออยิูุสองผังโฮมลอยย้อมกันด้านโจออยิูุสามก็ลูกกระดังตายขึ้นดิบมามออย้อมโจยิสุในเขาออได้เป็นตีปองของด้งานก้นเขาผ่าสายยิสุโจมนำคะ่ะเขาเขาห้องว่าปติจามังกราโจมนำในเขาอ๋อเขาเป็นน้องเขาเขาหันดียหันปันปฏิจจมังกราที่เจยิสุขันนะ นาวาันเหมือนในอกติสืบเหนยามลูกกะคานสามแต่เจ้าออกข้อที่เก่าเขาโยฮันไลลาติกุนม่เอิอสิลาดังหลายวะเมื่อเหลียวในอ่ะตามเม็ดนั่นก็ตามหมาดในกันนะช้าวัยอีเงาตัวไม่ปดตัวไม่ตัวเรามีหม,มากเพราะในจริงแต่ละครดางอันปอมแบบว่อ,อเอากว่าเผาพายในเขา มื่อขาดโดยยูหันคอตลาดังเกจยัดแน่ค่าได้รัดตั้งอันพระเป็นเจ้าติดถูดเอากนเขาขาดรวยตั้งหักขันนะเขาลาดถึงลองตั้งอันพระเป็นเจ้าเดี่ีอย่างปันตามโกนที่มีวัวระเบียดเขาฤๅษีนั่นกากะน้กกบปานั่นขันะน,น,น,ขนะพระเป็นเจ้าเนะี่มีเยิงออ่านนั่นก็มีตั้งมุงมองว่าโกนเิลอิซีละที่พระเป็นเจ้าเลิกเก็บมาเหาเป็นโกนมันเจนะ้าเนี่ยจะเป็นโกนที่มีหมาก มันบอกว่าหากูนทั้งหลายเลยตัวหันตั้งอันพระเป็นเจ้าเป็นผู้ผ่านสร้างตั้งอันมันเจาเป็นจอนอุป,ปึงพองงมจอนเกศขอจรอจีอย่างมาตัา้งจื่อจัดเจ้าคือของเขาก็เป็นเรื่องไหนครับโยหันตึกหาราดนี่เขาว่ากนูนมิวอิซีลาเนะี่ยมลยเป็นจอมหนังที่พระเป็นเจ้ายิงอ่านไว้ตั้งอันมันจะาลึกเก็บบอ,อกเขามา เขาเป็นตางแลงเขาเป็นผู้ดางตูของมัณฑาเลยปากุนดังกับบาลโลก,ก,ก็มหาวัตถุเกศก็เป็นยังไหนตั้งอันสี่อย่างปันตามตักตีโต๊อดแผ่ว,วถึงอําห้างในเขาเมื่อยูหันลาจึงไหนคะในข้อที่สิบสิบเอ็ดในคณะนะโกนหวานโกนเมืองดังหลายป้าก,กันถามยหาูหันว่าเขาขาดหลุดอะไรจริงครับเปลน,นั้นยหูหันลาดว่ะปกโกนก็เหล่อมิตรสองพืนเขาปั่นเพิ่นหนึ่งพืนนะเขานั่ดังกินก็เหมือนกัน หลู่ไลพีแมงบานโกนเดียมมีกินในคณะในคะนที่สิบสองสิบสามค่ะหมุกจูมโกนเก็บขอนเขาคา้าในรู้ตีเฮ็ดเจ้าหนังคือค่ะปุนดาเขาขาติเข้ามาหาพระเป็นเจ้าอะไรยุหันรัดว่าอย่าไปเก็บขอนโอ้นแปนจอมหนังตีปิ้งยาป่าวัแต่หมายไว้ว่าอันในลูกเก็บกันหน่ายหนึ่งหนก็หลูกได้เก็บกันหน่ายหนึ่งก็เนี่ยก็บืสังขนาด กบัวก้นหันก้นเมืองตัวหันก้นเก็บขวัญนฮะเป็นก้นดี่ลอผ้าหย่าแล้วก็เป็นก้นที่หมากกินหมากินเป้นโยหหันก็ราดว่าอย่าไปเก็บปนแปนจอมหนังที่ปิงยาเผาไว้ที่มักานเอาไว้นั่นกันนะววยเสียนั้นก้นซึกก็เข้ามาหาเสียโยหหันเมื่อเขาตึกขปันปฏิจจังเมืองลาโสมน้ำในคันนะพราะนั้นมุกจุมเขาขาดยุนในขารู้หรูอเลเฮ็ดจึงยุคาลับบุญดาเข้ามาหาพระเห็นเจ้า ย o ันนรัดว่าอย่าไปเจ้าอาณาเนี่ยกี่เนียงีบินมาบกินมาเกินเบินกูก็จะเปิ้งยโปเจเงินกินจางของตัวเก่ามันเจ้าเ้ค่ะคนมีอาณาเนี่ยวางปอกก็ใกล้เจ้าอาณาหาอาคิวบุญดาต้าเก่าค่ะกบุปสังกุเมืองกุเจ็บขอนและ่ึสกกังหลายป้ากันถามกันล้วว่านี่ยเช่งก็เป็ยหันรัตว่าตาเมตตาหมาดนั่นน่ะมันช้าไววดีเงาตนวไม่ ว่าตัวไม่ตัวนั้นมันมีหมากว่าไงแต่ไรขามตางกันปลอมลงเราก็เอาตุดไพ่แปมันมีอะกิวยสั่งนั่นขนาดน,นะมาถึงข้อที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดค่ะคนดังหลายป้ากันทางค่นนะก็บอสัง่งก็บกบว่าคนเมืองตึกปั้งมุงมองเจเมิซิยาเดกจวมากค่ะเขาก็ถามว่าโยหหันใาโยเป็นเจ้าเมซิยาไหนค่ะโยหันรัดว่า เขาปันปฏิจจมังกราสู่ด้วยน้ำนะโอ้ยกะตะมีเจ้าแทงปลาหนึ่งติดๆกยออมาไว้ลื่นเขาเนะี่ยตัวนางสายแคบตีนมันเจ้าในขามกึ่งเถิอกติดๆเกลิดปันมันเจ้าแต่ปันสูข้ามปฏิจจมังกราเย,ยวิ่งเห็นว่าจังพระเป็นเจ้าแล,ลยไพ่ในเขามมนบอกว่าโยฮหันลัดปีชาลีนคะคารวะข่าวตลรารทั้งเกียดติเขาโคบันสูเนี่ยมันมําจจะเป็นกำเร,รืนสุด เขาเป็นกฏที่ไม่ให้เช้นตางปุ่นดาวเจ้าเมซิอาติจ้ามาเออนะครับปีศาลดีได้ดค่ะนะย้ันหลังว่าก็ตฏจ้ามาป่าหลังมันเจ้าเป็นเจ้าเกียรเป็นเจ้าเมซิอยยอาก็เป็นเจ้าที่ปันปฏิจทีจมังหลาดรวยวิ่งเงินมดจังพร้าเป็นเจ้าจัดเด็ค่ะว่าให้เส้นมันเจ้าตายยล้ลูกกระดังตายขึ้นดิบมาเนี่ยนะมันเจ้าเลยปันปฏินที่จมังหลาดรวยวิ่งเงินมดจังพร้าเป็นเจ้าข้าวดั้งสองเห่งปีไปที่ปนมาห้านตดถึง วันมือเหลวไหนครัเมื่อลัดถึงไพคัะนะไพในมันเป็นด้านจีอย่างครับมันบอกว่าวันหนึ่งคัะนะเจออิสุติจั่ามากขึ้นปอกที่สองเลยมันจะตีเป็นผู้ดีมาจีอย่างโลกาในขะะ้อเนื้อข้อที่สิบแปดสิบเก้าเช้าหนึ่งนี่ฮะอีในลัดถึงต่างอันโยหหันนี่ะปั่นสตีฟฟั่งสตีฟโกนังหลายกนะันนะในตั้งอันโคลาดขาดรร่าวแต่ละดังเกจจอดหรือสินันก้าค,ะคะ่ะ เขาฟั้างสตีปันสตีเฮโรถที่เป็นเจ้าเมืองค่ะนะสูกว่าเอาเม่น้องใายสู่ฟิลิปเนะะี่ยมันเป็นตาังอาันเลียนการ์มเมสูมันผิดิิลผิดธรรมของพระเป็นเจา้าในยามดีกดว่าเฮโรถมันจะเฮ็ดเมกก,กะนานกว่านะครับยิยงแค้นเฮ็ดเมกนำเรือสินั่นนั่นก,กวาดตี้เอาโยหหันเนะะี่ยมาสัท้องไว้กบูนังเฮโรเดสที่เป็นเมฟิลิปน้อง้ายของเฮโรด เหตุรถสมอมาเป็นเมียเจ้าลำนะให้เหียมตายในขัละมันจึงเจ้าเหตุรถเนี่ยกวดที่งยอบเอาโยหันในมาสสาว้นะทองเพราะว่าเขาขัดสืบอ่านกว่านนข้อที่เช้าเอเช้าสองในขันะเขาขาดหัน,ะะน,ะะนะะว่าเสียลูกกเนี่ยอําไรเตรียมไม้จ้อมหนังไม้ขับแจนของรองดังว่าอันในปอปอกเป็นมาอันดังอันในปอปอกเป็นมากำลื่นในขันะเพราะว่าเขาเตรียมจ้อมหนังไม้ขับแจนบนในจริง ขาดีเดียมรองดั้งด่างอันจุยสุขามปฏิจัมมังกลาอ่อนด้างดีเหรถเต็มมัติยอบโยหัน,นขันอแล้วข้อที่ร้าเอ็ดสสองเป็นรองด้างอันจุยสุขามปฏิจัมมังกลาเข้าเมื่อกนดัางหลายตึกมาขามปฏิจัมมังกลาจุยสุก็มาเนเกกา,กางงกนชนนั้นยอก็มันเจ้าก็ย้อนให้โยหันเนี่ยปันปฏิจัมมังกลาในต่างจาแต่ติดดียมไม่ว่าโยหันว่าอา้าออหลูห้าปฏิจัมมังกลาที่เจ้าเหา เป็นสังสามาหาติคาเนย์ว้ากาจุหยสุูรัดว่าเออนั่นมันเป็นดั้งสุยโตเขาหลุยให้เธอมันอ้อมอย่างในะค,ะนะคันนะเมื่อจุหยสุูขามปฏิจจมังกราย่ามัน,ายยามนจะลุกขึ้นมาดลกสุดต้องหนคันนะ,ะนะวิ่งเหมดจางพระเป็นเจ้าเหมือนเสงหนังนกตูวินลงมาเหนือมันจะซ้อมหนังเดียวคาเลยด้วยหันป่งหางในคันนะ,ะนะอันนั้นเป็นวิ่งเหมดจางพระเป็นเจ้ามาอยู่เหนือมันเจ้าค่ะปอย่อเหนือต้องผ้านั่นคะ่ะ มีเสียงหลังออกมาว่าก็ในอ่ะเป็นลูกดีฮักของเขาเขาถูกเจาะเกียกเจาเต้ๆตนะ่ยครับทีนี้ขเขาข้ารลชารสามป้าเป็นสู่เหลียวพลากันนะเสียงของปอเจ้าปอออกมาเหนือกลางหา่าววิ่งเงินมดจางพราเป็นเจ้าวินลงมาจับอยู่เหนือลูกเจ้าตีตื้ขาอยู่น้มเน,นํายอดตาดนาาะครับปอเจ้าลูกเจ้าวิ่งเหนมดจางเจ้าเนีเ่ยเขาข้าราชกันทีนั ปีซาลีจะแต่เขะอ๋อแต่เจ้าเขาเศร้าสามกว่าตัวพศชุดเนี่ยแต่เป็นรองของชื่อหือเงินใครของนางมารีเขาอ๋อแชรลูกข่าครับเด็ดสืบรองของชื่อหือเงินใครของนางมารีเขาอ๋อค,คุยกับสมาชิกอิมมัตเตอซัมเด็สืบชื่อหือเงินใครของโยเซฟเขาอ๋อคุยกับทั้งสองก,ก็สืบสายเลือดมาทางเจ้ามุนยากุณอคกขัดาวิดครัมีไั้ลำลองค่ะ หนึ่งลูเป็นลูกหลานของอับราฮัมสองเจา้าเมย亚ลูกเลยเป็นก็ดีสืบมาในะจื้อเหืงเงินไขของเจ้ามุญยากรอ,อกคับก็เป็นเรื่องหนังนฮะแก้มลูกกะแต่เจ้าข้อเศร้าสามกว่าตัวบศสุดเนี่ยมีตามลำลองอาย,ยะใตะเต่เขาดีในคะเสียลูกกะเลยต่างเปี้ยนในห้างคาสองรองรองที่หนึ่งมีไว้นะ ขอสาสามกันนะโยเซฟนี่อะอําเจะปอของเจ้าเยซูในเขาแล้วก็ตั้งลำลองรอ,องที่สองท่ิลูกาเลยแตรมหมายไว้มีอยู่นคอที่3ามสิบอ็ดกันนะนางมารีก,ก็สืบสายเลือดมาที่เจ้ามุนเยอร์กุนออกคำดาวิดเหมือนกันในเขากุยกัมัเทตไดแตรมหมายตั้งอันโยเซฟสืบสายเหือเงินใครมาดังโซลมมนค่ะกุยกะ เสาลูกัสันติลาถึงเจือเห่อเงินไรของนางมารีเนี่ยมาดางลูกของเจ้ามุญยาคุนอคัมดาวิดมิจิวานาทันนะครับลีป้าจะได้กบปุนดาเดหาเงาหาปลายมันว่าตั้งสองเกาะอมนางมารีก็ย่อยูเซฟก็ย่อสืบสายเลือดจือเง่อเงินไขของจ้ามุนยาคุนอคัมดาวิดมาเหมือนกันนะคาับอ๋อจำได้เขาคำถึงลูกกะคานสีค่ะ เดีจะาข้อที่หนึ่งโดบอถ,ถึงข้อที่สนะิบสามเป็นดังนั้นเจอยิสุขิตเลยข่ามดางนันสาดานมานาัดยายุกตามโดยเขามีทางยายุกตามโดยายตัวกะยะ่ยาไผซยแลยวก็ไยวิง่งเหินเขาอวายเสียเจออีสุขามปทิจันมังกลาโสมน้ำเยาค่ะวิง่งเหินมดจักงพระเป็นเจ้าเลยป้ามันเจ้าเขาก่อนเลยถึนแรงหลงปูนดาเดให้สาดานมานาัดในอะตามดย พี่น้องขากบอร์สังตาเป็นเจ้าสัมปันอาควางฮหจาด่านมานัดยายยกจ้ำด้วยครับวันี่จังปุงดติเจ็ดเชด้วยว่ามันจะเปลี่ยนาเมสิยาเต,ตห้ามเตห้าในกว่าเนะี่ก็หู้อยู่ยกขารว่ามันจะเป็นเจ้าเมสิยาเนี่ยกบอร์สังสามดู้มด้วยนะเออปุนตาเขาติมันจะว่าเจ้าทีแต่มากเกะชาวเราคนโลกเนี่ยเป็นเจ้ามดสังข่าวซรมีอนาตันคูยก็เป้นหน่งตั้งยาหย,ยกซ้ำด้วยเลย มันเจา้าะมีโหวระแปดเสียอิดในนั่นนาในกันนะเฮ็ดอาคุกจะเลยลองของก้นจุ้มหนึ่งที่เขาก่าเอเฮ็ดโคคา,ามน้ำครับว่าเสียเขาเฮ็ดเยวครับเขาวัาดติมาจ้ามด้วยว่ามันติดแข็งอ่ะแข็งในกาะนะกน้นต่างวานกัปลากันมาด้วยพอสูตรจ้ามเยอะเพราะโคกวยที่้อลาเนะี่ยมันมก้อยนะจาว,วานเจ้าหน้าก็ขึ้นถามว่า พราะว่าจ้ำด้วยมันไม่กลอยเพราะไงสูสัญจ้ำเห็ดสังหรยเนี่ยจุมกนเห็ดขู่กินตอบว่าปุณดาสูดาลายเดมันจะว่าขู่เนมันไม่กลอยเต่เออในนั้นเออในครับพราเขาหลั่ที่ซบหลายายว่ามันไม่กลอยในสูมไปยุมเนี่ยเขาหลุดจ้ำด้วยในครับอ๋อในก็เครกว่าปุ่งเดียวกันว่าเจ้าหญิงสูมันจะเป็นเจ้าดีโมดจางข่าวใสเด็ดเดมันจะมีอนหาต้านโคค่ะปุ่นดาเด เฮ็ดจอมหนังอัลลูกองตูรซเก่ากุ้ยกับมันจอมเฮ็ดจอมหนังเดียยวคาหันโกนกับปานเมื่อเหลวในในกันละอยู่บุญดากินกัมาเยาก็กุ่งสเลิมีอสักลิบอยู่บุญดาดีหาตางมวนตางเกี่ยวมาปั่นตูรซเก่าบ่วนถึงตูรซกเก่าเมื่อเหลวนั่นกันอันเลยบ่วนถึงเปนดังโกนเลยกับเจ้าเยสูคริตอันไลเปลี่ยนเจ้าหนังนั้นกันณวันเมื่อนั้นกัน โกนจื่อจัดเจ้าคือเหล่หาก็ะยอบพว่าถึงวันตัดซึกสึ่งสิ่งวันเมืองเขามาหน่อยกันนะเขาก็ตีเอาลากนากามีกันนะที่อันใหญ่อันลวงของเขาออกมา,ปาเปียในเบิ่อนลุกซึกของเขามีมอกาฮือนะหรือเส้นนั้นมืนกัแต่ปังตึกปล่อยตึกนวันเมืออในจอมหนังเที่ยวคานขึ้นอย่า,างไว้สูมมอการือตกแต่มอการือก็นางว่าเกลนะีน่นนะ,น,ะนั่งรองในกันเนาะกบไปสังเนีย อันนั้นเขาขานว่าซาดานมานัทอยู่ตั้งหลังมันตึกโซนบุญดาที่ฮะโก้เขาขานเะนี่ยอเมรับตั้งเกจยอดกุยกัเขาขาตั้งกิจูพร้าเป็นเจ้าระวันเหมือนในขน,นะลูกล้างเดเปเจ้าเนะี่ยสมัยกี่ริกงสองก็ลินจุ่ข้านซิบคอสามคอห่าไรลานเหนียวเขา,ขาว่าเขาขาอยู่ในโลก,กนะเนี่ยเข้าขาไมได้ตึกโตกันดงังเครื่องเปลืงโลกะกุก้ยกับเขาตึกโตที่เป็นรองไพยวิญญ์ ตึกโต้รวยอานาตันงคู่ของพระเป็นเจ้าตึกโต้ตังหูที่เป็นอันตู้มันอะไรกันแล้วก็ตังอันมีเจ้มนนามา那边住ที่เหตุที่คัดตังหูของพระเป็นเจ้าโอ้ยกะเขาปาตังวันจะใครจะกูเมียวเนี่ยมาช่าไว้ที่หิมดินของโจคลิตในเข่าข้อที่หนึ่งครับโจยศูนย์เต็มได้ล้นรวยบาดังวิญญาณมดจังของพระเป็นเจ้า วิญญาณมดจังของพระเป็นเจาก็ป้ามันเข้าวกว่าแนละเถือนแรงหลงอึบตังกินที่นั่นค่ะสี่สิบวันสี่สิบคืนนั่นไมได้กินสังสีเมีมยวคันนะอันว่าที่เป็นเข้าเป็นน้ำตีในคันนะจาด่านมานัดก็มาญาอยุ่ซ้ำโดยมันจะมาญาอยุกซ้ำโดยเมื่อทนถึงวันที่สี่สิบนะจะค่ะแต่เจ้าเอาวันที่หนึ่งโด่าถึงวันที่สี่สิบกนนะจาด่านมานัทญาอยุกสามโดยปุณดเด คือเธอจยสู้ทางเถื่อนวจองจยสู้เนี่ยจะลูกของพระเป็นเจ้าเต้ไหนยคะนะมันมาญาติดีไหนะหมักอ,อกอ,อกของก,อกูนนะค่ะเนี่ยพรามันทิ้งดีในอะไรก่อนมันก็ทิ้งไรด,ดังตูทิ้งไรด,ดังอัสามันมาถามจอยสู้ว่าเรองอะไรนะเพราะว่าสู้เป็นลูกของพระเป็นเจ้าเต้บ่ไหนเนี่ยนะเขาู้สั่งหมักหินนั่นน่ะเย็ยนเป็นข้าวมุนได้เนี่ยครับเขาสั่งหมักหินเนี่ยเย็นเป็นข้าวมุนค่ะ โกนเฮาขาเนี่ยน,นะเฮามีสภาวะเนื้อเลือถ่ายแต้มสลาบประรูเลยแต้มไว้ในรูม,มาคานเจตขอสาเอ็ดะนะอกันนะมื้อละก็่ย่าบ่ว่าขัดจากบุนดาที่เฮตังหลีเนี่ยตั้งไห้ก็ป่อมานะเจอขาดกัมเหลียวในกันนะกุ้ยกะตีในกันนะเนื้อเข่งที่จะไปช่วยตึ้ก็ต้องไม่ใส่เลือเนอี่ยเขาขาหันว่าเจอสปอของมันจะแบปลกปืงกันตั้งเทาขาแท้ๆกันนะ หรือสินั้นก้าคันนะเขาคาไลหันตั้งอันอาศาสตร์ลิบอยู่ปุนดันเนื่อนางในปุนดาวิเงียนในในเขาไลหันนะจูตอาาของจ้ๆเาอก็สังพระเป็นเจ้าจาวลานในเ่ขดวนกมันตาคาน8ข้อ2กันนะตางซานตวมียวในปอปอกเป็นมานะชื่อเจ้าคือมีอิสีเหมือนกันในาาง40ปีเนี่ย เป็นจะจ้างด้วยเขานนะปุ nda เขาเดไม่ต้งเงินหจะแคบแต่ย่อก็เปิดทิ้งปิงยับต่าพเป็นจะกว่าก็เป็นเรื่องนึ่งที่ยังอยู่จ้างด้วยนั่นะมันอัจะปุ nda ให้กู้เขาขายตังมือกด้ปุ nda ให้กูเขาขแทบได้จริจะเลือกรองดังดีลิจอยสุดขีดเลยคำตั้งเงนจ้างด้วยที่นักที่ชุดในจุดาศักของมันเจ้านั่นก็เป็นในส่วนเกิดดัชนีกันนะ พระเป็นเจ้าดีกาตั้งดีเกศเราคกุลโลก็ออกปุ่นมุ่นลดสีบูรปะเอาณาจักรมานัตตามาเป็ดน้ำหมกไผ่งาไลหลวงเลี่ยปมีต่างต่างบุญดีจอยกุณอย่าคาเลยก่าตายในสรักว่ามือปบกุลก็แลเกศขราตูเจ้าก็รวยตั้งหรูดังดังรวยดังกำดังแจ้งายบเละอย่าค่ากว่าตายในสวรรว่ามือพี่น้องข้าพระเป็นเจ้าขึ้นตอบมันเจ้าว่ะ อันมีต่างต่างยาจอมหนังที่ได้แต้มหมายไว้นะนสมัยจามดีกว่าตัวเขาจะเป็นลูกโซ่จะเป็นเครื่องปลุกจอนมดจ่างข่าวสารุนดาเดเกจชขอดเอาก้นโลกาหรืไงนเป็นอลรมณพระเป็นเจ้ากันะตีต่เกจชอดเอาโกนโลกาฮนะึ้ออ,ออกนนอรรป่นม้นหลอดสีบูรแปะอะรต่างมาแปดนะ้ำหมกพยงยอะไรและมีอาศากถาวรวายเสียตายกว่เย้าอยู่จอมมันเจ้าอันมีวันชุดวันเสีย กบ่จึงไ่นพระเป็นเจะรดว่านี่เป็นอัลูของเฮาต่างเกจูพระเป็นจจุดชุกิจเดตัดชินจ้าฮาเป็นจอมหนังอโลูของพระาป็นเจ้านีาเป็นปู่ห้างอันดีปุนตดาเฮาา้าคาเตวตวววาลวันเมือ่อไหนกันนะราะว่าจะอยูุเป็นเจ้าเกิดอดยางไรขันดังยายุกซ้ำด้วยเาขาคาดังไายทีเป็นลูกหลางตะเปเจ้าเนี่ยตื้นหนำจังเงืงเ่องแวป้นรอดไรกันเนาะ นนสมยัยย่ามเด็กหนึ่งเป็ดตู้คานหาคอที่แปดกับซาดานมานาทมันเหมือนเจองสังซีกับสังซีเนี่ยมันเปิ้งงอยเปิ้ช่องอสัตติิกสานที่เกิดลูกมาสัตติิกสานที่ผาดผุ้งสัตติิกสานที่ยุมดีกิน้ําวานเนะี่ยมันได้กว่าสิกอินเนื้อของสัตติิกสานเยอเนี่ยนัสุตาสักตานของคนอยู่มัดตำจในสุวิสุกับ เมื่อกลอนทุกเกิดมาไม่หยุอยื่สู้มามาในก็หลุดเลยไว้สติกลนที่มีตั้งเจ็บตั้งเย็นผายวิ่งเหียนะมันจะเป็นรองตั้งจังฮะรองใจลำักรบภ้าฮะอีสังกเยาะครัที่เป็นตั้งเจ็บตั้งเย็นผายวิ่งเหียนอีกบ้างตั้งอันออกห่างชื่อเจ้าของพระเป็นเจ้าในเป็นรองตั้งดีลูกลังตะปีเจ้าหลุดเลยไว้สติตั้งยาอยุดจำโดยอัปจะปกปอกเป็นม่านนึกคิงใน่นะ่ครับตั้งยาอยุดจำโดยแทงมิวหนึ่งกันนะ ซาดานมานาดวางบอกเนี่ยมันพ่ามตูมันเป็นตำมันตั้งแรงเขาเขามาในาจื้อเจ้าคัาเานาะคนั้นก็อัปเดตพ้ามตูเป็นเสียสอนพิษก็ไลเขาเนี่ยเป็นรองร่างดีฟังสตี้ให้ลูกลางตะ่เบี้ยเนี่ยเข้าซำําพเป็นเจ้าพวะเขาอยู่จำาพเป็นเจ้าเขาอยู่ไกลกันดั้งซาดานเพระเขาอยู่ไกลกันดั้งภาเป็นเจ้าเขาก็อยู่จำซาดานมานา ยิงหมายตัางอันยายยุคตามตัยเจ้าหยซูสปปอกในครับเจ้าบุญดาเด๋อเามันเจ้าเฮตังเมือกตังเลืองคันนะซ้อมหนังียวคาหันเนะย้ำเงากำผักขนเช้า,า,ชาสองแต่จเจ้าขคอที่หนึ่งกว่าขันาะพระเป็นเจ้าก็เลยจามด้วยอภรราหมเหมือนกันคันนะลยเซนนก็มันเจ้าก,ก็จามด้วยกุนมิวอิเซล่าในข่าวต่างสี่สิบปีเนะอร์เกินแรงหลวงนั่นค่ะออกในโคอที่สามครับ พสู่เป็นลูกของพระเป็นเจ้าก็ทรงหมักิดใน้เย็นเป็นต่างกินเย็นเป็นเขาหมูนนั่นกันนะก็พรสังสียสุ่มสั่งขลาบวนาไจังเพราะมันจะสั่งในมันเหมือนเจ้งว่ามันจะเสาอ่านอันเยาวเมียของมันเจาหาคิุตีวนถึงตัวเจ้าเก่าเมียวเหลียวก็เพระเ่งนั้นเจ้าหญสุ่มเฮ็ดฤๅษีนั่นไ่ก้าค่ะมันเจามีตั้งงันถางเทมในตัวของพระเป็นเจ้าว่าพระเป็นเจ้า สองเป็นปอของมันเจ้าเนี่ยมันจ้อมทางเทอมครับมันเจ้ายุ่มว่าพระเป็นเจ้าเนี่ยเป็นปอของมันเจ้าแท้ๆอาจานมานัดทางเลขดูลายโกนแท้ๆมือเขาขะอ่านนะสมัยจำด็กย่อผ้ากันนะมันลาติพระเป็นเจ้าว่าหนังแตนหนังหนังตางหนังไหนกันนะโกนเนี่ยปอว่ามันตึกมีอาซาคิลิปอยู่ว่าไหนจึงมันก็ขามจุนกเมเย่ะนะครับโกยกาดินี่ะพระเป็นเจ้าปั้นอาควางมันเฮ็ดต่อโยผ้า คำล่นซูดมันหันว่าอวัติตายดีลืบเนี่ยโยผ้าก็ยังยุ่มยามตั้มเจะในตังหักเมตตาของพระผีเจ้าที่มีต่อมัน่นก็เป็นปู่ห้างบุญดาลูกล่างตะเปี้ยเจ้าหลัวละเยื้งจอมขานอจุลีสู้อาตังเปี้ยเน่ยมันรวยสังฆาบุญในเจีงรวยสมาจามดีของพระผีเจ้าสมากยามดีของพระผนเจ้ามันมีอสักลิบอยู่สมาจามดีของพระผนเจ้าหม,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 มอปันอสักดีก็ดีอ่าน สมาจัมปีของพระเป็นเจ้ามีอ่านานะมุนพุ่งตั้งคู่อย่างแมตสูงสุดแต่เขาในวันเมืเอ่อเราเคยอ่านสมาจัมปีของพระเป็นเจ้ย่อกันเนอ้อมไปเลยอ่านก็รู้เลยเนียนๆอ่านอีกหนึ่งคันนะมาถึงข้อที่ห้าค่ะจารันมานาปย่นนี้เคืองเปึงล้อก้าผ่านรายยตนาตั้งขึ้นอย่างมาสูงของลุมาในกาปานนั่นคันนู้ มันลาดีจุยชู้ว่าพสู้คุบหมบไว้เฮาบ่ไหนจังเครื่องเปิงกามีนี่ยกำาล้อกาลงนี่ยติเป็นของสัวอ่ะอลูกินอ่ะก่ะจุยสู้ลาดีมันว่าเหลือเศพระเป็นเจ้าสูเ่เหลียวป้าเหลียวเนี่ยอย่าไปเฮ็ดวัดกูกวายต่างป้าเนี่ยเขาตีนายจุยสู้มัลายเถียงมันว่าเขาเป็นผู้ผ่นสร้างมาเออมันจะของมาเมนาเีน่ยจะก่ะกบือสังก่ะกบืออาดัมตั้งอีว่าเนี่ยในตัวชู้เมียกูสั่สมกูเปิงก็ เป็นของมันโกโยกะจะยูสูเซ์สมาชกยพราเวนเจในตองอันดึกตซาดานมานาัทต่งกัูพลาเวนเจเดจาข้อที่เก่าถึงสิบามนะะซาดานมานาัทป้าจะอยู่ขึ้นกว่าในหลังจ้องปีกมันยกก็เหามันจะยกลอกลงมากนนะที่ในซาดานมานาัทอ้างสมาย้ดิคะในยามซาลามคานเก่าสิบข้อที่สิบเอ็นะ เมื่อสู่ยกลงมาพระเป็นเจ้าดีเจ้าตำมันกลางเฮาเปิดห้าบสูไว้เอยนะครับมันเจ้าสมัยแก้มดีกุ้วยหนะว่ามันเจ้าพิษเหมือนเจ้าหลังที่มันเจ้าจอมนางเอว่าในส่วนอุยินเอตินนั่นกันนะกล้วยกาเจ้าอยูคสิสต์ผู้ลองสมัยแก้มดีของพระเป็นเจ้าลีเด้มันจอมเจ้าพิษครับมันเจ้าลาตีจาดานมานัดววาเนื้อแก้มดีมีแต่หมายไว้ว่าอย่าไปจามโดยพระเป็นเจ้าของมันเนี่ยที่นั่นก็จ่าตานมานั่นผู้ดีคือ มือจามด้วย3รอง3นิ้วเนี่ยมันก็ตกซุมต่าง3รอง3นิ้ววายเสียนั้นมันก็ออกกว่าก็เปิ้นสั่งพระเป็นซอถ้าตั้งย่าอยู่จามด้วยปอบอกเป็นมานะตู่ซูอิสสุอันนั้นก็ปุนได้ปะเนเฮาค่ะเฮาค่ะเลยตัวนี้หั่นเฮาค่ะเลยฮู้ว่าเจ้าแก่ชอดของเฮาค่ะเนี่ยไล่ขามร่างย่าอยู่จามตัวอย่าคุยกับมันจอมมีบัวแต่แต้ๆมันเจ้า เป็นภูบดจ่างขาวซะก็ประจังนั้นมันเจ้าจึงมีอานาบุญรา,าดิจ่วยเฮาขะมื้อเฮาขาะเลยข้ามทางนั้นอย่าย,ยกจ่างด้วยมันเจ้ามีอานาเฮาขะอาบตู่ซะเฮาขะในไหว้นะตั้งเจ็ดขีกลางของมันเจะะ้าเลยมันเจ้าเป็นเจ้าพระดีมีมุมนสิริอย่างเมียดสูงสุดแล้วก็มีทางกันป้องแสงแรงจังนะทางอุอน่นๆสภาวะภายเต็มดีอยู่ในตูเ่เฮาวางปอกเท้าเฮ็ดบวดา8ไหล เมื่อเอามาสุดตรองย้อนหามันเจา้าปุ๋ยในบัวระแปดย้อนหามันจ้าปลดวางความหลอดมันเจ้าก็ปลดวางความหลอดปัน่นเขาก็ไปเรื่องของไหนนวันเหมือนไหนค,ครับเจ้ายูคุิสตเป็นเจ้าที่เป้นหนังซาดานมานัดกล้วยเหมือนกันกม,มันเจ้าเป้นหนังตั้งตายนั่งอยู่ภายความมือพระเป็นเจา้ยายกก็สุดต้องปุ่นตาเฮานี่ครย้อนหะตั้งหักเมตตาตั้งหนิมเจา๋าตั้งสมเชื่อมนุษย์เดี่ลูกตีเ่าราพระเป็นเจ้ามาเตะอยู่นะหัวเจ้าเขาคากว่า ห้างผ่าห้างมันสิกคำคะมาสุ่ค่าลูกกระปัดมันเจ้าเป็นอันแล้งความตลามันเจ้าเป็นเอ็นแหงเนื้เขาตั้งไปเนืน้อวะานื้อสาเขาวความตลามันเจ้าเป็นเอ็นแหงลูกกระปัดมันเจ้าเป็นอันแล้ง เธอสักเขาตั้งเขาไปอยู่